ทองคำนะ
ครับ
ทองคำเนี่ย เออมันทำขา E อยู่เนี่ยแต่ว่าขา E ของทองคำตอนเนี้ย มันไม่ยอมลงทะลุกรอบตัว กรอบของสามเหลี่ยมอะ เส้น บี ดี เนี่ยไม่ยอมลงมาทะลุเลยนะ
อือฮึ
มันมีมันมีกรอบสามเหลี่ยม บี ดี อยู่มันไม่ยอมลง
อืม
ไม่ยอมลงหมายความว่าขา E ยังไม่จบ ขา E เนี่ยน่าจะทำสามเหลี่ยมอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นสามเหลี่ยมซ้อนในสามเหลี่ยมเขาเรียกกัน non limit เนี่ยอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็น A B C D E F G H I อ่ะอย่างเงี้ย
อืม
อืมอันนี้อันนี้กลายเป็นว่าตัวนี้กลายเป็น A B อันนี้เป็น D ใช่ไหมอันนี้อาจจะเป็น
ครับ
E
ครับ
อ่าอันนี้อาจจะเป็น F อะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะอ๋อ
แล้วกำลังทำ G นะ
อือฮึ
แล้วก็ลง H แล้วขึ้น
อืม
I อีกทีหนึ่ง
อืม
อ่ามันต่อชุดตรงขา E อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่า
ครับครับ
เอ่อตอนเช้าวันจันทร์เนี่ยนะ ไอตัวทองคำเนี่ยน่าจะลงมาประมาณหนึ่งเก้าสี่ห้าอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็จะเด้งไปตอนกลางคืนหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ยังเป็นไซด์เวย์
อืม
กรอบกว้างๆนะ
อืม
ประมาณหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อือฮึ
อีกสัปดาห์หนึ่งอ่ะก็จะจบอ่ะ
อืม
อ่าก็จะกลายเป็น A B C D E F
อืม
G H I
อืม อืม
อันนี้เอารูปไปดูเนี่ยนะเห็นรูปไหม
ครับ
เขาเรียกกัน nine wave triangle
อืม
อันนี้เป็นรูปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะอันนี้
อือหือ
อืมอันนี้ คนที่ลงรูปนี้ก็คืออ่ามิสเตอร์เพชเชอร์
โอ้สุดยอดเลยรู้ถึงต้นตระกูลเขาเลยนะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่เลย
อ๋อ
เป็นเป็นเจ้าของในบริษัท Elliott Wave International ไง
อ๋อเหรอครับ
อ้าว ยังอยู่
อืม
ยังอยู่แก่มากแล้วแปดจะเก้าสิบกว่าแล้วเห็นอยู่
อืมอืมอืม
ก็รูปนี้ A B C D E F G H I เนี่ย
อืม
แต่คราวนี้ของเราเนี่ย I มันอยู่ข้างบนนะ
อืม
พองั้นพอจบแล้วมันจะลงข้างล่างดูที่เวลามันขึ้นขึ้นแรงนะ
อืม อืม
ไอ้นี่เหมือนกันเวลาลงมันก็จะลงแรง
อืมอืมอืม
เพราะงั้นแสดงว่าทองคำเนี่ยมันยังไม่ลงนะยังไม่ลง มันยังไซด์เวย์กรอบกว้างๆนะ อันนี้มันก็ทำแบบเป็นซิกแซกอันนี้อันนี้กลายเป็น expand flat ใช่ไหมอันนี้กำลังทำซิกแซกเอ่อ complex ตัวหนึ่งขึ้นไป นะเพราะงั้นวันจันทร์ก็น่าจะเปิด long นะ
อืม
อ่าแล้วก็ไปปิดประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสอง
อืมเกือบเกือบยี่สิบห้าจุดเลยนะประมาณยี่สิบห้าจุด
ยี่สิบห้าเหรียญยี่สิบห้าเหรียญ
ครับ
อ่ะต่อไปก็เป็นตัว เอส ห้าสิบ
อือหือ
เอส ห้าสิบ นี่น่าจะตอนเช้าน่าจะลงมาก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเห็นดาวโจนส์ลบประมาณสองร้อยกว่าจุด
อื
แล้วก็มีอะไรนะชุมนุม
ม
ชุมนุมนักศึกษานะ
อือหือ
สองวันเนี้ยที่หน้าธรรมศาสตร์ก็น่าจะลงมาก่อน
ครับ
แนวรับอยู่ประมาณสักแปดสองสองที่เดิมมาแหละนะ
อืม ครับ
แต่หลังจากนั้นมันจะขึ้นไปอีกนะขึ้นไปก่อน
อืม
มองว่าน่าจะขึ้นไปประมาณสักแปดสามสี่นะ
อ๋อครับ
เพราะงั้นก็ตอนเช้าถ้า ถ้าเปิดไม่ไม่สูงมากนะ
อืม
ไม่ไม่ครับถ้าเปิดลงมาไม่ต่ำมากนะนะ ก็รอเด้งขึ้นไปแล้วก็เปิด short ได้นะ แล้วมาปิดประมาณแปดสองสองถึงแปดสองศูนย์
อืม ครับ
แล้วก็เปิด long ขึ้นไปแปดสองศูนย์เนี่ย
อ่า
ก็มาปิดตรงเนี้ยแปดสองเก้าก่อนก็ได้ถ้าถ้ากลัวนะกลัวทนแกว่งไม่ไหวก็แปดสองเก้า
อืม อื
ถ้าทนแกว่งไหวก็ลองไปเดินไปปิดแปดสามห้า
ม อือหือ
ตอนนี้ในห้องห้องไลน์ผมผมก็ให้วันละสองรอบนะ
อ๋อเหรอครับ
อ่าก็ไม่ได้ผิดพลาดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
โอ้สุดยอดเลยครับเฮีย
ได้ไปทุกวันนะ
อ๋อ สุดสุดครับสุด
ทองคำนี่ก็วันละรอบสองรอบเหมือนกันนะก็ไม่ ไม่ผิดพลาดนะ
อืม
เพราะถ้าผิดพลาดก็คงจะด่าผมกลมเลยขนาดเต้นน้อยยังบ่นเลย
อ๋อ อ๋อ
ให้วันละรอบยังบ่นเลย
อือหือ
เอาสองรอบ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
มีอะไรไหมมีเนาะ อันนี้ก็อันนี้อันนี้จริงๆมันยากนิดนึงในตรง
ฮะ
ตัว เอส ห้าสิบ นะ
ครับ
มันยากตรงที่ว่าอันนี้เป็นคลื่นห้านะ แต่คลื่นห้าเนี่ยมันมีสามขา
อือหือ อืม
พูดไปเดี๋ยวจะไม่เข้าใจมีสามขาคือมันทำ A B C อ่ะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมันทำหนึ่งสอง สามสี่ห้าเห็นไหมห้านี่สั้นมากแต่ว่ากระทะลุหัว
อืม
A หัวหัวสามนะไม่สั้นนะเห็นไหมแต่ผมตีเขียวๆเลยนะเนี่ย
อือหือ ครับ
คลื่นห้ามันจะลุคลื่นสามพอดีเป๊ะนะแล้วมันดีดกลับเป็น
อืม
A B C เห็นไหม
ครับ
อันนี้เป็น B นะตัวนี้เป็น B
อือหือ
เพราะงั้นเนี่ยพอหลังจากตรงนี้เราจะไปไหนมันก็ต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
อื
ซึ่งคาดว่า
ม
ซึ่งคาดว่า เกาะ ประมาณนักแปดแปดศูนย์สามนะ
อือหือ
จะลงมาถึงประมาณแปดศูนย์สามนะประมาณสามสิบกว่าจุด
อืม
ก็อันนี้น่าจะใช้เวลาสองวันก็คือวันจันทร์นะกับวันอังคาร
อืม อื
วันพุธก็จะเริ่มลงแล้วนะวันพุธก็จะเริ่มลงแล้ว
ม ครับ
เริ่มลงมา โอเคนะครับอันนี้ก็กลายเป็น A B C นะ
อืม
อันนี้ยังอยู่ใต้เส้นกดนะเพราะงั้นเนี่ยมันยังเป็นยังเป็นขาลงอยู่นะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อันนี้เป็นเส้นสองสี่เป็นเส้นกดเห็นไหม
อ่าฮะ
เนี่ยพอมันไม่ข้ามเส้นนี้แสดงว่ามันยังขึ้นไม่ได้เบียร์มันก็จะวิ่งลงเป็นกรอบลงมาล่างตลอด
อืม
อันนี้อันนี้เป็นกฎของอีเลียดเนาะ
ครับ
ดูตัวต่อไปก็คือ เฮ้ยไม่มีแล้ว
ฮะ
เป็นไปได้ยังไง จะหลอกเดียสิ อันนี้ห่างเสียงฟิวเจอร์
เออ อย่าสิผมใจหายวาบเลยนะครับ
ห่างเสียงฟิวเจอร์นะ
อืม
ในห้องก็มีคนเล่นประมาณสามคนตอนนี้
อืม
ก็ไม่ขาดทุนนะได้กำไรทุกวันเหมือนกันนะ
ครับ
เราเล่นทุกดัชนีเลยนี่
อืม
ห่างเสงก็ ก็น่าจะทำน่าจะทำขา A ของขึ้น B นะ เนี่ยมันก็ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็น
อือฮึ
A นะ
ครับ
แล้วเนี่ยมันทำเป็น A เดี๋ยวยาวมาเป็น B แล้วดี
อ่า
C ปรับไปเนี่ยนะ
อื
ตอนนี้ห่างเสงเนี่ยวันจันทร์เนี่ยต้องดูกันว่า
ม
ลงมา ลงมาขนาดไหน
อือฮึ
ถ้าลงมาถึงระดับสองสี่สองร้อยนะ
อืม
หรือสองสี่หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย
อือฮึ
อันนี้เปิดลองได้นะ เปิดลองได้ ก็จะมาปิดประมาณเนี้ยประมาณสองสี่สี่สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยอ่ะนะ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็มีค่ายยี่สิบแปดกับค่ายสี่สิบเอ็ดนะ
อ่า
อันนี้ห่างเสงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อน
ครับ
เขาจะมีสองซีรีส์อยู่สองพวก
อืม
พวกหนึ่งนี่คือซีรีส์ช้า
อืม
หมายความว่า ประมาณหกสิบจุดเนี่ยแปดสิบจุดต่อหนึ่งช่อง
อืม
แต่ว่า time decay เนี่ย
ครับ
จะ สองวันต่อหนึ่งช่อง
ครับ
แต่มีอีกซีรีส์หนึ่ง ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ จุดต่อหนึ่งช่อง
อืม
แต่ time decay นะ
ครับ
สองจุดต่อหนึ่งช่อง
อืม
สองจุดต่อหนึ่งวัน
ครับ
ไม่ไม่สองช่องต่อหนึ่งวัน
อืม
มันจะไวมากเพราะงั้นถ้าเราเล่นภายในวันเนี่ยเราต้องเล่นชุดที่มัน
ครับ อือฮึ
ขึ้นไวอ่ะ
อืม
ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบจุดต่อหนึ่งช่อง
ครับอือฮึ
แล้วต้องปิดภายในวันนะ เพื่อไม่ให้โดน
ครับ
time decay อันนี้ได้
อื
ถ้าข้ามวันปุ๊บเราโดนทันทีสองช่อง
ม อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้มันกรอบมันแคบไงพอกรอบมันแคบเนี่ยมันได้ประมาณสัก ร้อย ร้อยจุดถึงสองร้อยจุดเนี่ย เพราะเราต้องซื้อ offer ขาย bid ใช่ไหม
อือฮึ
เราโดนสองช่องแล้วไง อันนี้เราโดนสองช่องแล้วก็โดนหกสิบจุดแล้วไง
ครับ
หกสิบจุดเพราะงั้น สองร้อยจุดเนี่ยเราก็จะเหลือประมาณร้อยสี่สิบจุด
อือฮึ
ร้อยสี่สิบจุดเนี่ยเราก็จะได้ประมาณสัก สี่ช่องห้าช่อง
อืม
แต่ถ้าเราไปเล่นตัวหกสิบจุดแปดสิบจุดเนี่ย เราโดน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  โดนไปแล้วร้อยหกสิบใช่ไหม เราจะได้แค่ช่องเดียวแทบไม่เหลือเลย
อือฮึ
เพราะงั้นถ้าคนบางคนไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะ ถามทำไมปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เขาไม่ได้ดูไง เขาไปเล่นซีรีส์ผิดอ่ะ
อืม อือฮึ
อันนี้นะไอ้ตัวนี้อันนี้ตัวนี้สำคัญนะ ดี ดับเบิลยู หันสั่งเสียงนะ
ครับ
แล้วเดือนหน้าจะมีตัวใหม่นะเดีย
ครับ
มี ดี ดับเบิลยู เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเข้ามา
อ๋อเหรอครับโหเฮียนี่อัปเดตมากเลยนะครับเนี่ย
อ่า อ่า ผมถึงต้องดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อยแล้วไงตอนนี้
อืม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 
อ่า เพจผมเป็นเพจแรกที่ลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะ
ไอชา
อ่าทันสมัยไหมล่ะ
ครับทันสมัยครับเฮีย
งั้นทางเสงก็รอเปิดลองอย่างเดียว
ค่ายไหนครับค่ายไหน
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดนะครับ อือหือ
อันนี้มาดูตัว ไม่ได้หรอกอยู่กับเดียต้องทันสมัยไม่ทันสมัยเดี๋ยวมันไม่ให้อยู่
จ้า
เป็นคนชอบทันสมัยอยู่แล้ว
อือหือ
อันนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะ อ่ะเห็นไหมเรามี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อือหื
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเห็นไหม
อครับสุดยอดเลย
อันนี้ก็กลายเป็นอ่ามันลงมันเป็นขาลงนะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
อือหือ
อันนี้เป็น A
ครับ
A B C เนี่ยเป็น A ของ B นะ
อือหือ
แล้วมันทำเมื่อคืนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็น A
ครับ
A B เนี่ยกำลัง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยตอนเช้าเลยนะคาดว่าน่าจะลงมาก่อนประมาณนักสาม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 พันสามร้อยนะ
อือหือ
แล้วจะดีดกลับประมาณสามพันสามร้อยหกสิบ
อือหือ
อ่าเราถึงจะลงไปทีหนึ่งกลายเป็น B เพราะงั้นมันจะวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ยวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ จุดถึงประมาณเนี้ย สามพันสามร้อย อีกสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืม
อีกสักอาทิตย์หนึ่งจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะ
ครับ อือหือ
คือตรงนี้มันทำขา B เราไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ว่าทำซิกอ่าไม่รู้ว่าทำแฟตหรือทำเออสามเหลี่ยมเราไม่รู้แต่รู้ว่ามันวิ่งอยู่ในกรอบนี้ไง
อืม ครับ อือหือ
ตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มมีลงในเพจแล้วนะ ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อ่าตัวอัปเดตทุกวันเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้คนรับให้คนค่อนข้างค่อยๆรับรู้ไง
อืม อือหือ
ค่อยๆรับรู้นะ เห็นได้ข่าวว่าต่อไปต่อไปจะดู
ครับ
silver นะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าต่อไปจะดู silver นะจะบอก
อ่าครับผม
แต่คนน่าจะเล่นน้อยเดียว silver
ไม่ไม่แน่ครับไม่แน่ขึ้นอยู่ว่า Idea Trade จะปั่นหรือเปล่าเอาไม่ใช่ <laughs> ปั่นกระแสนะหมายถึงปั่นกระแส
มันไม่มีเจ้า
มีครับมีมี Market Maker เหมือนเดิมครับเฮีย
รู้แต่มันไม่มีมันไม่เหมือนเหมือนทองทองร้านทองก็เข้ามาดูอยู่นะ
ก็ก็ก็นั่นแหละก็ silver กับร้านทองคือสิ่งเดียวกันยังไงคุณหมอยังไง ที่ต่างๆก็ลงมาเล่นเหมือนเดิมครับ
อ่ะตัวต่อไปคือน้ำมันนะ
อือฮึ
เราจะไม่ทิ้งนะน้ำมันอยู่ ดับเบิลยู ที ไอ เรายังดูอยู่ต่อนะนี่
ครับผมครับ
ก็น่าจะเป็นขาขึ้นเพราะว่าพายุเข้านะ
อือฮึ
ก็หลังจากที่มันลงมาที่บอกว่าสามสิบหกเหรียญนะนะมันดีดกลับเป็นหนึ่งสองเห็นนะ
อือฮึ
นะแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสามเห็นนะ
อือฮึ
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้มัน sideway ทำ A แล้วนะ เดี๋ยวจะดีด B วันจันทร์ขึ้นไป
ครับ
ลงมา C ก็อยู่ในกรอบประมาณสี่สิบเหรียญ
อืม
นะจนถึงสี่สิบสองเหรียญ อีกประมาณ สองสาม วัน
อือฮึ
หลังจากจบแล้วก็ลงที่เดิมนะลงมาแถวๆเนี้ยสามสิบแปดเหรียญเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ครับ
ก็จะกลายเป็น A B C ก็ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันพักตัวด้วย
อืม
X หรือเปล่าหรือว่า มันจะทำเป็นขา A นะแล้วดีด B ลง C อีกทีอันนี้ไม่มีใครรู้ต้องรอให้มันเผยเอง
ครับ
แต่แต่เท่าที่รู้ก็คือน้ำมันอยู่ยังอยู่ในในในราคาสูงอ่ะ
อืม
ประมาณสี่สิบสองเหรียญถึงสี่สิบเหรียญอีกประมาณนักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อือหือ
อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์น้ำมันจะอยู่บนนี้นะ เพราะจะเป็นผลดีกับพวกปตทสผปตทพวกนี้นะ
อืม
อ่า พวกน้ำมันอ่ะ เอส พี อาร์ ซี อะไรพวกนี้ท็อปพวกนี้มันจะวิ่งขึ้นไปก่อน
ครับ อืม
โอเคนะครับ
ครับผม
พอแล้วมั้งวันนี้แค่นี้เนาะ จบไหมเนี่ย
ฮะ จบแล้วเหรอครับ
มันไม่มีแล้วนี่มีมีอะไรอีกเหรอ เอ้า หมดแล้วผมนะ
หุ้นเมียหุ้นเมียเฮียมีอัปเดตหุ้นไหมครับ
หุ้นแล้วมีแต่มันจะไม่มี
อ่าลองอัปเดตหุ้นหน่อยครับเฮีย
อัปเดตหุ้นเหรอ
ใช่ครับ
เอาทุกอย่างเลยเดียว
อ่า ก็เฮียต้องใช้เวลาให้ให้คุ้มค่าสิเฮียเฮียต้องบริหารเวลาให้เป็น
ผมผมเป็นผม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 บริหารเป็นเนี่ยเพราะผมตรงเวลาอยู่แล้ว
ครึ่งชั่วโมง ตรงเวลานะเฮียนะ
เออ เหมือนบางคนเลื่อนไปเลื่อนมาทั้งวัน
อืม ครับ
อ่ะ ตัวแรกนะ
อ่าอ่า
บางกอกกลาสนะบางกอกกลาส
อือหือ อืม
อ่าเราก็บอกแล้วว่าให้ซื้อประมาณตอนสิบสองบาทนะสิบสองบาท
ครับครับ
เมื่อวานนี้มันขึ้นไปสิบสองบาทเก้าสิบ
อ่าฮะ
เอ่อ สมาชิกในห้องก็ได้กำไรไปเท่านี้เดียว
อืม
สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่บาท
ครับ อืม ครับผม
ขาย ตอนนี้คนในห้องนี่ mindset เปลี่ยนแล้วนะ
อืมว่า
ผมสอน mindset ไปครั้งหนึ่ง
คือ
ผมบอกว่า คือคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ในห้องผมเนี่ย ขายไม่เป็น
อืม
ขายไม่เป็น จะ run trend อย่างเดียว
อืม
แล้วพอพอพอปรากฏว่าแล้วหุ้นเนี่ยตอนนี้ตลาดอย่างนี้
อืม
ขึ้นวันลงวันขึ้นวันลงวันมันมันไม่ได้กำไรไง
อืม
ผมเลยบอกว่าถ้า run trend ตอนนี้ก็ run ทดนะเพราะว่ามันไปไม่ได้
อืม
เพราะงั้นมีกำไรก็ขายเถอะทุกคนจะได้เริ่มเริ่มเปลี่ยน
อืม อืม
mindset เป็นว่า ซื้อปุ๊บ แล้วก็ขายได้กำไร
อืม
ก็ออกเป็นแถวเลยตอนนี้
อืม
ก็ ไม่น่าเชื่อนะ พูดไปครั้งเดียวคนในห้องเก็ตหมดเลย
ครับ อื
ตอนนี้ในห้องผมส่งการบ้านกันทั้งวันเลยนะ
ม อืม
กำไรกันทั้งวันเลยเดี๋ยวส่งกำไรเดี๋ยวส่งการบ้าน เอส ห้าสิบเดี๋ยวส่งกันบ้านหังเซ็ง
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวส่งการบ้านค่าเงินมั่ง
ครับ
เดี๋ยวมีส่งการบ้านนี้ด้วยนะอ่าไอ้พวกหุ้นพวกนี้ทั้งหลายที่เขาตัวไหนขึ้นมาก็ขายกัน อันนี้บางกอกกล๊าสนะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าไม่ใช่ขึ้นทันทีแล้วมันจะค่อยๆขึ้นเพราะว่า
อืม
ขานี่มันต้องใช้เวลาเนี่ยน่าจะขึ้นประมาณสักสิบสี่บาทแล้วก็พักตัว
อืม
มันก็จะเล่นเป็นรอบของเรานะขึ้นถ้าขึ้นไปสิบสี่บาทก็ขาย
อืม
พอพักตัวมาก็ซื้อใหม่
อืม อืม
พักตัวนี่ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าพักตัวซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นไม่ใช่นะ
อืม
พักตัวต้องใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะในหุ้น
อืม
ให้มันลงมาอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
อื
เอาตัวต่อไป
ม
ตัวต่อไปนี่เอสโซ
อืม
จับเสือใส่ถังพลังสูง
ครับ
ให้ซื้อตอนหกบาทสิบตังค์นะ
อืม
แล้วมันขึ้นมาท่านสามสามแท่งเขียวบอกได้เลยสามแท่งเขียวนี่เป็น pattern สกัดกั้นนะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเอ่อ deliberation นะ
อืม
ก็เลยบอกให้ขายไปก็ขายตอนหกบาทห้าห้า ได้กำไรมาแสนสองเลยนะ
อืม
เนี่ยคนนี้ได้กำไรมาแสนสองนะเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ขายแล้วคนนี้คนนี้ขายไปแล้วนะนี่นะขายแล้ว
อืม
อ่าเพราะงั้นคนในห้องเรากำไรทุกคน happy ตอนนี้
อืม
ตัวต่อไป แจ๊สเนี่ยตอนตอนประมาณสัก สักพักตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงมันมันเด้งขึ้นมา
ครับ
อย่างเร็วพอมันย่อปุ๊บบอกซื้อเลยซื้อปุ๊บเนี่ยได้ได้มาพันกว่าบาท ก็ขายเลยนะ
อืม
ก็ขายไปละสองแปดแปดขายตรงคายพอดีเลยนะ
อืม
แล้วก็เลิกพรุ่งนี้ดูก่อนว่ามันเนี่ยมันจะย่อลงมาไหม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันต้องลงมาทดสอบเส้นก่อนไงทดสอบเส้นสองสี่ก่อนใช่ไหมงั้นรอให้มันลงมาสองเส้นมาลงมาทดสอบเส้นก่อนแล้วซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไปขายประมาณสามบาท
อืม
สามบาทสิบตังค์มัน
ครับ
อันนี้เป็นแจ๊สนะก็ยังขึ้นอยู่นะเป็นขาขึ้นให้ดูเนี่ย
อือหือ
อ่า เค ที ซี อ่า เค ที ซี นี่ฟุกมากเลยดูเดี๋ยวดูนะเขียนรูปค่ายนะอ่าเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกันก็ซื้อตรงนี้ซื้อประมาณสามสิบสองบาทขายสามสิบสามบาทสลึง
อืม
ได้มาหมื่นสองพันกว่าบาทอันนี้คนที่อยู่ในห้องนะ
อือหือ อื
ก็จะเป็นขาขึ้นนะเพราะตอนนี้มันปิดปิดปิดตูดตูดเขียวเนี่ยนะ
ม ครับ
แสดงว่าวันวันวันจันทร์น่าจะไปต่อก่อนนิดนึง แล้วจะย่อลงหน่อยนึง
อ๋อ
ไอ้อย่างเงี้ยปิดปิดตูดเขียวเนี่ยไอ้เงี้ยต้องขึ้นไปก่อน
อ่าฮะ
อันนี้เป้าสามสิบห้าบาทนะ ที เค ที ซี
อือหือ
อันนี้ซิงเกิลนะ อันนี้ before เห็นไหม before วันที่สิบสี่นะ บอกให้รอตรงนี้ประมาณสิบสองบาทสามสิบ สิบสองบาทสี่สิบ
อือหือ
after สิบสามบาทหกสิบได้นะ
ครับ
ลงมาสิบสองบาทสามสิบเป๊ะแล้วขึ้นไปสิบ สิบสามบาทหกสิบ
อืม
นะ ดูเพจเรานะเพจเรามี before and after เห็นไหมโอ้โห
อื้อหือสุดยอดจริง
จะดูวันเนี่ยสิบสี่กับสิบแปดเห็นไหมโอ้โห
ๆครับ
ไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้หรอก
อื้อหือ
ยกเว้น IDEA WAVE อย่างเดียวเนี่ย
ไอ้ยาแน่นอนจริงๆนะ
อ่ะต่อไป ยู ที พี
ครับ
ยู ที พี เนี่ยเนื่องจากว่าวันที่สิบเอ็ดเราบอกเนี่ยมันเป็นแท่งแดงไงนะ
อ่า
เขาเรียกเขาเรียก bearish engulfing บอกอันนี้ไม่ได้นะต้องรอให้มันลงมาก่อนเนี่ย
อือหือ
ก็ลงมาเนี่ยเราบอกให้ลงประมาณสิบห้าบาทสิบห้าบาทยี่สิบใช่ไหม
อืม
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ให้ลงมานี่สิบสามบาทยี่สิบนะเนี่ยเขียนไว้สิบสามบาทยี่สิบเห็นไหม
อือหือ
อ่ะ เนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ยลงมาแล้ว
ครับ
ก็รอดีดกลับตัวนี้นะ
อืม
แต่ต้องรอสัญญาณแท่งเทียนกันนะแท่งเทียนมันต้องเกิดอาการกลับตัวก่อนถึงจะซื้อได้
ครับ อืม
คือคือถ้าจะกลับตัวเนี่ยมีอย่างเดียวที่จะดูได้คือสัญญาณแท่งเทียนอย่างอื่นดูไม่ได้ indicator ก็ดูไม่ได้
ครับ
ต้องดูกันว่ามันเกิด pattern stick sandwich ไหมหรือเกิด engulfing ไหมอะไรพวกเนี้ยอ่า
อืม
มันถึงจะกลับตัว
ครับ
อ่ะตัวต่อไป พี ที แอล นะ
อืม
พี ที แอล นี่ก็ before บอกว่ามันมันเป็นนะมันเปิด gap ตรงนี้เขาเรียก dead cat bounce ใช่ไหม
อืม
เราบอกต้องรอให้เกิดสัญญาณกลับตัวก่อน
ครับ
อ่ะก็ประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะมันก็ลงมาเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดบาทพอดีปุ๊บแล้วมันก็เกิดสัญญาณกลับตัวขึ้นไปนะ
อือหือ
ตอนนี้ก็ยี่สิบสองบาทห้าสิบแล้วนะก็คาดว่าประมาณสักยี่สิบสี่บาทก็จะพักตัว
อื
พี ที แอลนะ
ม
จะได้ไหม before and after นะ
ดีครับดีเลย
อันนี้สิบสามนะ
ดีเลยครับเฮีย
อันนี้สิบแปดนะ
ครับ
อันนี้ เอ็น อี อาร์ นะ
อืม
เอ็น อี อาร์ นี่บอกว่าจะขึ้นนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันดูไม่ออก ให้รอก่อนเนี่ยแล้วมันลงประมาณสามบาทสามบาทสามสิบเนี่ยแนวรับนะเขียนไว้นะ
อือหือ อืม ครับ
แนวรับสามบาทสามบาทสามสิบมันลงมาแล้วสามบาทสามสิบ
ครับ
เนี่ยมันเริ่มเริ่มดีดกลับไปแล้วนะ
อืม
ก็น่าจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ ก็น่าจะประมาณสักสามเนี่ยสามบาทเก้าสิบสี่เพราะตัวนี้มันเร็วเวลาเวลามันขึ้นมันขึ้นเร็วมากแรงมาก
อืม
นะ
อืม
โอเคนะครับ
ครับ
ตัวต่อไป เจ เอ็ม ที
อือหือ
เจ เอ็ม ที ก็เหมือนกันลงมาสุดปั๊บแล้วมันเกิด pattern เขาเรียกอะไรนะรังนกพิราบอ่ะเนี่ย
อือหือมีรังนกพิราบด้วยเหรอครับ
อ่านี่รังนกพิราบนะพอเกิดรังนกพิราบปุ๊บมันจะเป็นขาขึ้นนะขึ้นไปเลยนะเนี่ยมันขึ้นเลยนะแล้วก็ทำจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยนะซอยเท้าเนี่ยมันซอยเท้าละเตรียมจะขึ้นต่อนะเพราะงั้นเจ
อืม ครับ
เอ็ม ที จะขึ้นไปสามสิบสี่ห้าสิบ
อืม
เราก็จะลงเนี้ยเขาให้คนในห้องดู
อืมอืม
อ่ะ แล้วคนในห้องก็ไปเลือกเอาว่าจะอยากจะซื้อตกจะซื้ออะไร
อืม
เราจะเราจะมีเป้าให้เพราะงั้นเขาจะบางคนชอบเล่นเก็งกำไรอะไรเงี้ยก็จะทำได้ไง
ครับ อือหือ
โอเคไหมใช่ได้ไหม
ได้ดีดีเลยครับเฮียดีมากครับ
เหรอโอ้ไม่น่าเชื่อพอออเดียชม
อืม โอ้โห
ปลื้มใจซึ้งใจจริงๆ
ครับ อืม
หมดแล้วมั้งอ่ะหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วเหรอครับเฮีย
หมดแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันอาจจะมีอีกมีหน่อยนะว่า
โอเคครับ อืมอืม
ข้างบนนะ เราก็ไม่ค่อยเก่งนะต้องค่อยๆทำแบบเดียว
ครับครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเราก็สอนคนในห้องว่าเนี่ยมันเกิดคล้ายๆเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอ่อ diagonal ใช่ไหมเนี่ย diagonal อ่าอันเนี้ย
อืม
diagonal ปุ๊บพอมันจบปุ๊บเนี่ยมันจะดีดกลับแรงนะนี่
อือหือ
มันก็จะมี pattern ที่แบบสอนไปในตัวไงเนี่ย diagonal
อือหือ
เพราะงั้นถ้าเจอ diagonal ซื้อเลยเนี่ยซื้อปุ๊บมันก็จะดีดกลับแรงเห็นไหม
อืม
เนี่ยจากห้าบาทห้าจากสองบาทห้าสิบอ่ะ แค่สามชั่วโมงมันขึ้นมาสามบาทเลยอ่ะเดีย
อือหือ
ห้าสิบตังค์เลยอ่ะ
อืม สุดยอดครับเนี่ยสุดยอด
อันนี้มิ้นมามิ้น อันนี้มิ้นนะอันนี้มิ้น
อือหือ
มิ้นก็เหมือนกันว่าจะขึ้นไปจะขึ้นไป
อืม
นะมันก็ขึ้นไปแล้วนะมิ้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปประมาณเนี้ยยี่สิบสี่บาทเป็นชนแนวต้านแล้วนะ ครบแล้วไงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเห็นไหมเป็น
ครับอืม
diagonal ใช่ไหม
อือหือ
จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงกันนะ ถ้าเธอไม่โกหกหรอกนะ
อืม
อ่า บี บี แอล อันนี้ บี บี แอล นี่อันนี้อันนี้ขา C สั้น ขา C สั้น อันนี้ก็เรียก
อืม
C C wave failure นะขา C สั้นสั้นมากไม่เคยเห็นเหมือนกันตอนนี้มันทำอะไร
อืม
มันน่าจะลงประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดบาทประมาณเนี้ย
อื ม
ถึงจะเริ่มยังไม่เห็นยังไม่เห็นแท่งเทียนนะแท่งเทียนยังไม่กลับตัวนะก็แสดงว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่เกิด
ครับ
ยังไม่กลับตัวนี้ อันนี้อาเซียน อาเซียนนี่ วันนั้นบอกว่าวันที่สิบห้านะบอกกำลังทำสามเหลี่ยมเนี่ย A B C D E เนี่ยมันจบขา B แล้วนะโอ้ยเฮียมันกำลังขึ้นมันไม่ขึ้นแล้วมันตบไม้เดียวลงมาเลยนะเนี่ยเหลือสิบเอ็ดบาทสิบตังค์เพราะงั้นอาเซียนเนี่ยต้องรอแล้วล่ะ ต้องรอให้มันลงมาครบก่อนห้าขาถึงจะเข้าได้ ก็อยู่อาจจะอยู่ประมาณนักเก้าบาท เก้าบาทเจ็ดสิบถึงเก้าบาทสี่สิบบริเวณเนี้ย ถึงจะเข้าได้ อ่าก็ต้องรอเพราะงั้นเนี่ยเล่นเราก็เล่นเป็นรอบๆไป โอเคไหมครับใช้ได้นะ อ่ะตัวตัวสุดท้าย เค ซี อี เค ซี วันที่สิบหกเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยมันเกิดสองแท่งเขียวนะสองแท่งเขียวเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเห็นนะต้องมันต้องเกิดอย่างเงี้ยแดงแดงแดงสามแท่งเนี่ย แดงสามแท่งแล้ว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 ตูดชนกันเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่า identical three cow อีกาสามตัว อ่าพอพอเกิดอีกาสามตัวปุ๊บมันจะกลับตัวทันที มันจะเกิด pattern กลับตัวต้อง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 ตูดต่อกันนะ ต้องตูดต่อกันนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่แท่งแดงมันซ้อนกันไม่ใช่นะเนี่ยมันต้องมันต้องตูดต่อกันเห็นไหม อ่าแล้วมันมีวันต่อมามีแท่งเขียวเนี่ยแสดงว่ากลับตัวแน่นอนแล้วมันเปิด gap ใช่ไหมก็วันที่สิบหกที่บอกว่าถ้าใครถืออยู่ก็ ก็ถือนะถ้าใครไม่มีให้ซื้อทันทีตอนเช้าเลยมันจะขึ้นไปประมาณสามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าถึงสามสิบสามบาทมันขึ้นไปสามสิบสองบาทห้าสิบเลย เนี่ยไม้เดียวเลยนะวันเดียวปึ้งเลยเนี่ยจบเลย อันนี้จบแล้วนะ เค ซี อ่ะเพราะมันทำหนึ่งสองสามสี่ห้าจบแล้ว อย่างนี้เราจะไม่เล่นละเราจะรอประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ให้มันลงมาพักตัวก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่ เดี๋ยวนี้คนในห้องเข้าใจแล้วเมื่อก่อนนี้พอขายปุ๊บเฮียแนวรับตรงไหนบอกไม่มี มึงรออีกสองอาทิตย์ถึงจะมีแนวรับ อ่าโอเคไหมครับพอใช้ได้นะนะ อันนี้ before after จริงอ่ะไม่น่าเชื่อ วันนี้พออเดียโอ้โห ชม ปลื้มจริงๆ นะบอกจะส่งอะไรไง บัตรฟิตเนสให้ผมนะผมจะได้ไปฟิตเนสบ้าง เออผมจะได้ไปออกกำลังกายบ้าง เออเออพอดีกูจะนั่งจากนั่งรถจากบ้านไปถึงเอ่อไอคอนสยามนี่ก็ออกกำลังกายได้เดียว สองชั่วโมงก็จะถึง <laughs> มันไกลเหลือเกินไง อ่ะโอเคนะครับวันนี้แค่นี้นะ